ขอกำลังใจคนละไล่ด้วยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้โอ้โหทรหดแท้แท้ โอ้โห เปียกบอดยอดธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับเด้อเกือบทอกระตาเลยออด เป็นเงาเลยพี่น้องเอ้ยที่ลาเก็บ โอ้ยฝนก็ตกนะครับนี่ฝนตกนะครับพี่น้องเอ้ยมอดยอดเลยกลางป่าเบิ่งแหน่โคตรพ่อโคตรแม่เห็ด โอ้ยมันใหญ่คักโพดเว้ยเบิ่งขามันเด้อครับเด้อ อู้พูล่ะ ขาจื้อวะ อู้ตัดเอา จึ๊บ อู้ เบิ้ง ปุ้ย เบิ้งนี่ โอ้ใหญ่คักโพดเว้ย สุดยอดอีหลีเด้อครับเอาใส่กระตาอีกสิโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆเว้ยปาดบ่อยากเสร็จว่ะ <laughs> ดอกเบิ่มเลยเบิ้งขาวเนี่ยตัดเอาก่อน <laughs> ปึ๊บปู ปึ๊บพูล่ะโอ้ยใหญ่คักใหญ่คักใส่กระตากลมกลืนกันคักแยกบ่ออกเลยใบไม้กับเห็ด <laughs> โอ้ย เป็นกอเบิ่มเดี๋ยวอันนี้สิหักเอาดึงเอาซื่อๆนะครับมันเป็นกลุ่ม อู้พูล่ะ พูล่ะ เดี๋ยวตัดเอาขามันออกกัน นะครับเนาะ ตัดเลย เยอะแยะเห็ดในป่าเนี่ย ไม่ต้องเสียดาย บึ้นปึ๊บใส่กระตา ฉับ ปุ๊บปู ใส่กระตา โกโดอยู่ <laughs> กะสิตัด ชับ เห็ดเพิงดำโอ้คืองามแท้อันนี้ไหม มาเห็ดเพิงดำนะครับโอ้สวยอีหลีสวยอีหลีใส่กระตาตูปูตาปะปุ้ยเบิ่งเนี่ย <laughs> มันหลายดอกนะครับกลุ่มเดียวเซตเดียวสิแกะเอาเนี่ย แกะเอาเลยอุ้ย เพี้ย เบิ่งเนี่ย อุ้ยมาตันมางามแท้ <laughs> ตัดขามันออกก่อน จุ๊บใส่กระตา โอ้แป๊บเดียวนะครับนี่เบิ่งแป๊บเดียว <laughs> ตามไปเรื่อยๆนะพี่น้องมันเยอะอีหลีแหละเดี๋ยวสิหาให้เบิ่งไล่ตั้งแต่ขามันขึ้นไปนะครับปุ้ยเบิ่งเนี่ย สวย <laughs> ตัด เลย นี่สวยงามอีหลีนะครับเห็ดเผิ่งไหม พูดล่ะ โอ้ โอ้ นี่มันเน่านะครับมันเถ่านะครับมันเถ่าเหลือแต่อันนี้ <laughs> งามงามอีหลีไปเดี๋ยวตัดเอาก่อน อุ้ยขาใหญ่คักเด้ เบิ่งเนี่ยบื้อ บื้อตันจีลือปะ วู้ ตัดขามันก่อนนะครับ จุด พูล่ะ โอ้ยเบิ่งเนี่ยอีพ่ออีแม่เว้ย สิได้บ่บ่ได้เอากระตามาหาบเอาพุ่นด้วยดิแม่ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับเด้อมันงามอีหลีนะครับ <laughs> ขามันนะพูดล่ะ สิตัด ตัด นี่ โอ้ย งามคักงามคัก ใส่ลงไป ปาดที่โทนึกว่าล่ม <laughs> เกือบท่อกระตาเลย <laughs> นะครับมันงามมันสวยอีหลีนะครับ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ตัดเอาเลยขามันนะ ปึ๊บโอ้ล่มพาลายวะ อู้อู้ อู้งามหลาย แป๊บเดียวพอถึงสิบห้านาทีจ้อย เบิ่งเนี่ยใกล้เครื่องกระตาแล้วพี่น้องเอ้ยเงาเดียวไหม นับไหวปะนี่นับถือปะนี่มันจากดอกเกือบยี่สิบผุละมั้งเบิ่งดู อู้เอาเอาหมองใหญ่ๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปาดตัว อู้ย อู้ย ปาด เป็นเงาเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ปูละ นี่ยังบ่พอยังบ่เบิดอีกเปิดปูละยังบ่เบิดอีกปูละโอ้ยเบิ่งเงาเดียวสะอ่อนคักโคตรเว้ย เป็นยี่สิบกว่าดอกแหละเงาเดียวนะครับผู้สุดยอดสุดยอดใส่กระตาที่เออผู้ไรกองนี้ โอ้เบิ่งเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยมันกองใหญ่พูดไปตัดตัดเทียเดียวเลยอีหล่ะตัดเทียเดียวเลยโอ้เป็นยี่สิบดอกคุณคอเดียว
อุ้ยร่วง นี
พูดเหรอ่โอ้ย
อุ้ย
โอ้มาใส่โอ้ยโลนเบิดหามเลย
เนี่ยมันมีอีกเยอะเนี่ยหลายดอก
พูดล่ะ อุ้ย กอเดียวเป็นยี่สิบกว่าดอกเนาะ ปาด เฮ็ดจังใดสิเอาไหวเนาะมื้อนี้คือหลายแท้
หาบเอา
ตัดจุด เอาไปพุ่นก่อนนี่วันที่เนี่ยปาดปึงเนี่ยตุปุหูยเงาเดียวเนาะพี่น้องเอ้ยซ้ำดอกเดียวได้เนี่ยเพราะว่ามันเกิดมองเดียวกันพูดล่ะ
โอ้ย
โอ้
ลำต้นอย่างใหญ่เลยเนาะแต่ดอกมัน
โห สุดยอดเลย
กระจายออก
ใส่กระตาเบิ้งเบิ้งโอ้ยแต่ละเงาเนาะ โอ้ยไงบุขึ้นมาเลยพี่น้องเลย ไงขึ้นมาเลยได้เนี่ย <laughs> ตัดเลยนะครับ พูดล่ะ โอ้งามคักนะเว้ยขากระตันพร้อมเบิ่งเนี่ย เอาใส่ไปนี่กะเงาเดียว <laughs> พาดมันงามคักปวดไปโอ้ยให้ให้ก็ไม่ประดับ <laughs> พึ่งเนี่ย ตัดโอ้ยตันคักปวดไป <laughs> โอ้โห หลายคักเว้ย จุด <laughs> เอานี่ตัดอีก ตัด จุด <laughs> เบิ่งกี่มันนะพี่น้องขนาดกี่ซื้อๆได้นี่เบิ่มเลยให้กี่มันนะตัดเอาเลยนะครับ จุดนี่ <laughs> นี่กี่นะครับขนาดกี่เล็กๆของมันเนี่ยใหญ่ขนาดเลย <laughs> เอาอีหลาว หายเพื่อเลย โอ้งัดออกมาไหมเพียโอ้หลายครั้งอีหลีนะครับ <laughs> ขี้ข้านตัดเอาตัดก้อนอันนี้ ปุ๊บพูน เฮ้ย หุ่นสวยอีหลี เห็ดเผิงกำ <laughs> เห็ดหำฟานนี่ก็กินได้นะครับนี่เห็ดหำพระหรือว่าหำหำฟานเบิ่งก่อนี่นะพี่น้องปาดถู หักทีละต้นวะอุ้ยหักมาไปเลย ปึ๊บอุ้ยเบิ่งเนี่ย ปาด ใหญ่แท้ ตาขาซื่อๆก็กินบ่อิ่มไอ้กินบ่เบิดแล้วเนี่ย แกะเอารถนะครับ โอ้ย เบิ่ง พูดละ โอ้ยใกล้สิเต็มกระตาอีหลีนะครับ บ่แม่นเว้าเล่นนะครับอีหลีเลยเด้อเสียสิบ่เป็นตามันเป็นตาดุจังใดเว้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆเว้ย ขาวจั๊ว เอาใส่กระตาลงไปอีกซั่น กองกันอ้าญะอยู่เว้ยโอ้เคลียร์มันเมื่อกี้ โอ้มันมันมา หลบมาซ่อนอยู่ในใต้ใบตองเนาะครับเนาะตัดจุดเลย อืม ผู้ละเอา
เยอะมากเลยอะ
เบิ้ง ผู้ละ มีแต่เห็ดผึ่งใหญ่ๆงามๆบ่บ่ผิดหวังมือนี่นี่ก็สุดยอดอลังการ เบิ่งเนี่ย มีแต่สดๆเลยนะพี่น้องเนาะอู้ยเบิ่งเนี่ยขามเนี่ย โอ้สุดยอด อื้อตัดแล้ว โอ้ยงามครับพูดไป จังซี่ไป โอ้ใส่ลงไป บุ้ยไก่สิเต็มกระตาพ่อล่อนะครับจอมพ้นจ้อยได้เลยนะเบิ่งนะบุ้ยงัดบุขึ้นมาปาดไข่ใหญ่เทวะ อุ้ยหายก็ไข่ไก่ผมดูนี่ไหม สวยอีหลีนะครับ เห็ดละโงกเสียงอีหยังไงอีหล่ะ
เสียงฝนค่ะ
ฝนไล่แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่กลางป่าอีกต่างหากนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็สีอวยกลับนะครับ <laughs> ฝนมันไล่น่ะนะมันสวดสวดมาแล้วพี่น้องเอ้ยมืดตึ๊บ <laughs> ตากฝนนี่เนี่ยเฮ้ยอีหยังไงอีหล่ะเป็นคู่เลย
เห็ดละโงกค่ะ
บ้าเป็นคู่งามคักเว้ยเบิ่งแน่โอ้ยหมานคักวะอีหล่ะเก็บ
หมานก็หมานฝนก็ตก
<laughs> โอ้ยฝนก็ตกนะครับนี่ฝนตกนะครับ โอ้ยงามคักหมดเว้ย งัวงามคู่เลยซองลองอยู่กันวะนี่แม่โอ้ยเอา ใส่ตะกร้าโอ้เปียงไปกล้องเปียกอีละกล้องเปียกเอาใส่กระตาใส่กระตาเร็ว
เอาดินออกก่อน เร็วเร็ววิ่งหนีฝน
อุ้ย อุ้ยฝนเปียก <laughs> เอาหนีหนีฝนหนีฝนไปแล่นแล่นดิ อุ้ยฝนตกแห้งคักนะครับอุ้ย เปียกแท้แท้ โอ้เปียกคักพี่น้องเอ้ยมอดยอดเลยกลางป่าเฮ้ยเบิ่งแน่ โอ้ยสิไปทางไหนไปไปอีหล่าไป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 
กลับแล้วค่ะ
โอ้ส่วนที่ฮอดรถอีกประมาณกิโลกว่านะครับโอ้สิอยู่ได้หรือยังซี่นะครับโอ้มอดยอดเลยขอกำลังใจคนละไล่ด้วยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้โอ้โหทรหดแท้แท้ โอ้โห เปียกมอดยอดนะครับสองคนกับไก่อีหล่าในกลางป่าเลยเนี่ย ไปอีหล่าป่ะโอ้ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้